สวัสดีครับทุกคนและตอนนี้เราอยู่กันที่ แก่นมะกรูดที่จังหวัดอุทัยธานีนั่นเองนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนที่สวยมาก ทุกคนดูได้ นี่สวยมาก นะใครสนใจมาเที่ยวบรรยากาศ หนาวๆแบบนี้มาได้เลยฮะที่แก่นมะกรูด คุณก็จะเจอบรรยากาศแบบนี้เลย ครับเดี๋ยวผมถ่ายรูปบรรยากาศให้ดูเนาะ เดี๋ยวเรา วนกลับไปดูกันบรรยากาศเป็นยังไง
สำหรับใครที่ไปในช่วงนี้นะฮะก็จะได้สัมผัสกับอากาศเย็น นะครับแล้วก็ได้ชมดอกไม้ที่ กำลังเบ่งบานสวยงามมากนะครับสำหรับในช่วงนี้อากาศก็หนาวด้วยนะครับการเดินทางก็สะดวกสบายฮะเส้นทางถนนนั้นก็ดีมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะไปเที่ยวอุทัยแนะนำทริปนี้ให้ไปที่แก่นมะกรูดเลยครับคุณจะได้เจอกับบรรยากาศที่ผมถ่ายมาให้ดูแบบในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม
สำหรับใครที่ไปในช่วงนี้นะฮะก็จะได้สัมผัสกับอากาศเย็น นะครับแล้วก็ได้ชมดอกไม้ที่ กำลังเบ่งบานสวยงามมากนะครับสำหรับในช่วงนี้อากาศก็หนาวด้วยนะครับการเดินทางก็สะดวกสบายฮะเส้นทางถนนนั้นก็ดีมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะไปเที่ยวอุทัยแนะนำทริปนี้ให้ไปที่แก่นมะกรูดเลยครับคุณจะได้เจอกับบรรยากาศที่ผมถ่ายมาให้ดูแบบในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม